สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 กันยายน 2566 นะครับท้องฟ้าก็ยังมืดครึมอยู่ครับท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับมาหาแม่ครัวปู่ 40 ครับ พามารับชมตรงงวดกับผม เลขมีที่มาจากพิษณุโลก นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ 21 มา 12 นะครับผม เริ่มเดินดีแล้วพี่น้องนะครับผมพามารับชมตองงวดน้ำกันครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับเมื่อนี้นะครับบ่าวเฒ่ากันน้ำลายซื้อ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเพิ่นเปิดดวงแล้วเพิ่นก็ฝากมาเปิดดวงอีก จะนำลายซื้อให้ปู40 เปิดดวงให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอุ้ยครับทางผ่านมาพี่น้องบ่ได้ทายให้ FC เบิ่งนะครับ น้ำมากน้ำหลากนะครับเข้าเจ้ายกสะดุ้งยกยอพี่น้อง ครับ ป่าไหมครับ ป่าขาวหน้า ป่าขาวบ้านเฮาไหมครับโอ้ยขึ้นเทียละเป็นกอบเป็นกำพี่น้องขี่รถผ่านคน เต็มพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม <laughs> บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ชมท่านผู้ชมนะครับเอาครับเดี๋ยวเขาไปหาเมสซี่น้ำกันพุ่นนะครับผมเดี๋ยวจะนำรายชื่อFC ให้ปูเปิดดวงให้ท่านผู้ชม นะครับ น้ำบ่ท่วมบ่พ่อ ท่วมบ่น้ำเมื่อวานเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวเบิ่งสานี่ก็ได้นะ
ครับ สาเต็มเลย <laughs> เอาสวัสดีพ่อศักดิ์ครับผมนั่นผมว่าแล้วเลขจะเปลี่ยน เลข12พ่อจำได้บ่ให้แต่ที่แรกอ่ะ
เออแต่วิ่ง1 2สุดท้ายก็หนึ่งคือเก่า
<laughs> หนึ่งตัวเดียวติปูเอาเดี๋ยวเบาเท่าเตรียมไล่ซื้อให้ปูกัน เอาคุณแม่คือนั่งเป็นยังไงเอาไปหาเมสินก่อน เดี๋ยวเอาเขียนไล่ซื้อ เป็นไหนคือว่าว่านน้ำท่วม
น้ำท่วม น้ำออกสา
อ่ะสวัสดีแม่สิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมเตรียมไอ้ ไล่ซื้อให้ปูกันเดี๋ยวจะมาคุยกับแม่สินนะครับ เลขเพิ่นมาหรอบ่
เตรียมที่หลังได้บ่แม่สิฟ้าวออกไปหน้า
เป็นหยัง บ่แป๊บเดียวผมไอ้เส้นนี่ให้ปูแป๊บเดียวครับผมเอานี่ครับรายซื้อ
เอาโอเค
FC นะครับเพิ่นฝากมาเปิดดวงน้ำปูพี่น้อง มีรายซื้อของ FC แม่หมูผู้หนึงนะครับ เอาแม่หมูไทยเพิ่นละบ่
เสร็จละ
ครับเอาเดี๋ยวนำไปให้ปู่เปิดดวงให้ท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวจะมาคุยกับแม่สิน
โอ้เอ้ย ซ่อนน้ำ
ปลาไหล
มันขาดแล้วบุญ
เอา
หมู่บ้านเหยียบแม่ของทางบ่ได้
ครับ
สวัสดีค่ะแม่
เอาครับมาหาปูแล้วก็ถวายปู เดี๋ยวปูจะได้เปิดดวงให้ท่านผู้ชม สาธุครับผม
ฮ้อน
ครับน้ำท่วมมาปู
ท่วมท่วมท่วม
<laughs> จังว่าวัดนี่ท่วมเลยเนาะ โอ้พุ่นนะครับ พอสักว่าพุ่นครับ ตกแห้งแมันบ่พอสักอยู่วัด
แห้งโอ้ยแห้งเป็นแห้งโดนบ่มือ
นี่
ว่าน พากันไปเอาเท่า
ผมว่า เอาเท่าสิครับ
บ่ได้หัวเต้าบ่เห็นหอดหยัง มื้อนี้สิไปแก้ไม่อยู่
จะไปแก้ไหม เอาท่านผู้ชมไปหาแม่สินน้ำกัน
ไปมาไปก็สิบ่มีแต่น้ำ
ตรงป่าน้อยให้ป่าใหญ่ ตรงป่าอยู่ฝ่ายบ่มันก็บ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันป่ามันบ่ลงดอกแต่พูดถึงว่าหาที่มันหมุนลงนะแม่ก็สิไปสิไปอยู่หน้านำ
เอา เอาครับ
โอ้จ้ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมดูงวดที่ผ่านมา นี่ครับคู่กับนาเมสินนี่แหละ ว่านน้ำท่วมเพิ่น <laughs> นี่ครับ
ใครอยู่เฮ็ดเพศแล้วจังออกไปฝนจังตก
เอาว่านเห็ดเพชรแล้วจังออกไปวะ
แม่นไม่มีหอนเนี่ยพอดีฝนเทบาดเนี่ยโอ
เออ เลยบอกแม่หมูว่าโทรหาแม่สินเพิ่นไว้ในเด้อ
้ ย
ยัน นี่ครับ
เออแม่นแม่นแม่น
ย่านแม่บ่อยู่ ค่ะ
กะซ่าแม่นบ่ได้คุยกับหมู่ไว้นี่ไปฮอดหน้าแล้ว
อ่ะ นี่ครับ
จังว่า
เลขวิ่งแม่สินกับแม่นได้อครับเลขวิ่งแม่นอยู่แต่ของเพิ่นนี่จับคู่แม่น
มันเป็นหยังมันคือไปคนละตู่ของเฮา
เนาะ
<laughs> เลขติดแหม่ของแม่สินแหม่
เลขติดนะครับเลขติด8
มาแปดมาตอนนี้เพิ่นมาหกอ้าวสี่เพิ่นจังบ่มีไปหลักสิบ
เอาท่านผู้ชมเลขมีที่มาจากพิษณุโลกนะครับผม
อืม อืม
เข้า2112ได้อพี่น้องเด้อ
แม่น
นี่ครับเข้า212 3ตัวเพิ่นเกือบแตกพี่น้อง นะครับแต่ว่าเพิ่น
เออ 921
921 3ตัว
แม่นแม่ก็ซื้อ921
ผมก็21บ่ได้มักปานใดงวดนี้พี่น้อง
มันเป็นเลข
คันเป็น
ถ้าเป็น21เฮาคนถือหลายอันนี้มันเป็นเลข
แต่ว่า คันเป็น182ไม่สิเอ้ยผมจะได้ฟ้อน
เอ้ ย คันเป็น82
<laughs> เออได้ฟ้อนแท้
เบา
ผมมันจอกโอ้ผม
ซื้อ100,000เลย
อืม
แต่ 82ตัว
โอ้ยเนาะ
โอ
เดียวนะ บัด้นี้เลข3ตัวเอาฮู้จักบ่เว้าหยัง982
อืม
382
อืม
บัด
872ก็ซื้อที่ผมก็ได้เพราะผมเล่น72 82เอาเพิ่นส่งมาให้เลยเห็นบ่
แม่น
เอาส่งมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวรับชมตรงวดเอาแม่หมูว่าพี่จะเขียนอยู่พุ่น ส่งมาแล้วครับเลขมีที่มาจาก
ของแม่ครัวติด3ตัวเลยเนาะ
อ่า หนึ่ง
168
อืม
ค่ะมาเบิด
แต่จับคู่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าไม่มีคู่
<laughs>
เบ้
อืม
ยหนูบอกแล้วแม่
เลข
อะไร
ถ้าแม่อยากมีครูแม่ก็ต้องฝันเห็นงู
มีที่มา
เหรอแล้วงูตัวไหนจะมาเข้าฝันไหมเนี่ย
เลขมีที่มา พิษณุโลก
ว่าอะไร FC มึงเถียงว่า
อ่า
แม่สินเพิ่นเป็นคนมักม่วนเด้อค่ะผู้ชม
เฮา เป็น คนเว้ามวนเนาะ
เว้าม่วน
เอา
วันที่10 แล้ว
ผู้ให้เว้ามวนเป็นสิล่ะ
อุ้ยอย่าว่าผู้ให้เถอะแม่พุ่นน่ะ
อ่า
ว่า
ผู้งามกระดอก
หนึ่งเพิ่นให้วิ่งตัวไหนครับ
5กับ7
วิ่ง
5กับ7
งวดที่แล้ว3กับ1ชนกันอีกแล้วชนกันอีกแล้วเนาะ
ห้ากับเจ็ด
งวดนี้ชนอีกบ่แม่บ่แม่
บนล่างเอาจับคู่ครับจับคู่เพิ่นจับคู่ไม่จับคู่
8คู่เหมือนเดิม
แปดคู่เหมือนเดิมงวดสองสี่
5 6
ห้าหก
5 7
ห้าเจ็ด
7 6
เอา ราคาเพิ่นมีจักโต
5 2
มีหาสองอีกหาได้อีก
หมดแล้ว
มีแค่นี้บ่
แมน
ราคาไม่แค่นี้
แมนแล้วก็ 7 6
ลักเจ็ด เจ็ดหก
78
78
73
73
79
79
งวดนี้มี7คู่
อ๋อ79 7คู่ท่านผู้ชม
ใช่
งวดก่อนก็ให้เจ็ดคู่คือกันแม่
งวดก่อนกับ7 คู่
แม่นอยู่บ่ 1 2 3
แม่นค่ะบ่แม่น
แมน
4 5 6 7
เก้าเด้
อ่า
บ่แม่นแปดเด้ ค่ะ
โอ้ย
เออ
แม่ก็ให้เป็นบาทซื้อริดไว้แล้วจ้าไปใส่หากับบ่เห็นแต่บ่วาน
อืม เอาท่านผู้ชมเลขมีที่มา จากพิษณุโลก
ค่ะ
เพิ่นเด่นตัวไหนวิ่ง เพิ่นบอกมาบ่
7
เด่นที่7นะครับบนล่างเด้อจับคู่เด้เพิ่นมีตัวเน้นบ่
ใช่ จับคู่มี5 6 7 6 7 8
5 6 7 6โอ้78เพิ่นขึ้นเน้นแต่เลขที่ออกแล้วพี่น้อง76 67 78 87
เอาช่วงระยะนี่มันมาเลขพี่น้องหลายเด้
มาเลขพี่น้องเพิ่นเล่นเน้นเนาะ
แมน 6 6 7แล้วก็ 78แล้วก็
3งวดแล้วเนาะ 6 7 7 8 แล้วก็ 1 2
12 ใช่งวดนี้มันเป็นพี่น้องยังไงไม่รู้
ครับเอากลับด้วยได้ท่านผู้ชมกลับด้วย
งวดที่แล้วมันก็ออกตุกกลับนั่นนี่เนาะ
กลับด้วยเอา
อะไรเล็กวิ่งแม่เด้บัดนี้
เดี๋ยวจังเฮาจังมาหาเพิ่นอีกที่หนึ่ง
ผู้ใดติดตามเลข
ค่ะ
อ่า
ผิดลูกเด้อค่ะเด้อ
อ่า เอา
เพิ่นส่งให้มาแล้ว
ครับอันนี้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขา12เพิ่นให้21มา12
แม่น แม่น งวดเหยียบแตก3ตัวเนาะบ่าวเนาะ
แมนเพิ่นให้921ชุด 3ตัวที่มาหาเมซินมื้อนั้นนะครับแต่ว่าเบาเฒ่าบ่ได้เอาใบนั้นมานำพี่น้อง
921 แม่น
นะครับ
ผู้ใดติดตามก็คือสิรู้ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวเฒ่าคือรู้เลขพิษโลกนี่
ครับ
เหยียบแตก3ตัว
เอา งวดนี้พี่น้องนะครับเนาะเบิ่งอีกที่หนึ่งจะเข้าบ่อของเพิ่น ครับผม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นงวดที่มานี่ถ้าเพิ่นว่าทางงวดนี้เข้าเด้อ
อ่า
เพิ่นจะวางแค่4ตัว
จะว่างแค่4ตัว
แม่น
ท่านผู้ชม
อันนี้คือเพียเฉยๆ
เพิ่นจะว่างแค่4ตัวพี่น้องเอาเริ่มเขาแล้วพี่น้องบัดนี้เริ่มเขา
ให้เน้นเลยเนาะค่ะ
แม่น
แล้วนะครับเนาะถ้าเขาอีกก็จังว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมถ้าเขาอีก
แม่น
เพราะว่างวด มันก็หลุดมางวด2งวดเนาะ
แม่น
2งวด
รุด2งวด
นี่งวดนี้ก็พึ่งเขาพี่น้อง
พากันคิดอยู่ดิตาพัดเปลี่ยนสายานี่หรือเปล่าว่าสันดอกเว้ากัน
ตะเกาเป็นเลข
<laughs> ตะเลขมีที่มาไง
เลขมีที่มาบริษัทพิษณุโลก
ใช่ ไม่ใช่พิษณุโลกแต่ที่นี่มาเปลี่ยนเป็นพิษณุโลกนะมันหลุด2ครั้งแล้วเนาะ
ครับ อ่า อืม
มันเป็นก็เปลี่ยนสายาหรือเปล่าคุณว่าสันแล้ว
เอาหาได้โชคได้มานะเพิ่นงวดนี้จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็พึ่งเขานะไม่สินเนาะ
แมน แมน ถ้าผู้ใดโชคมานวดนี่ก็เจ็บไปถ้าทำทุนเจ็บไปทำทุนซะก่อน
ทำทุน เนาะครับหาหมานโชคนี่จังว่ากัน
แมน แมน
เนาะครับผมเพราะว่า
ให้พี่น้องทำทุนเขาก่อนเพราะว่ามันหลุดมา2งวดแล้ว
อ่า <laughs> สู้บ่ไม่สินงวดนี้หรือเป็นจังได
เบิดคือเก่าซื้อแต่ 21แม่
<laughs> เออ
เออ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัด
สลบคือผมบ่สลบคือบ่าวเฒ่า
เอ้าได้ยินแต่ว่าอัน
ข้อพับ
บ่าวเฒ่าคอพับซั่นเอ้าแม่สินก็สิบ่คอหักคือกันบ่ซั่น
เออจะไปไสก่อนบัดนี้ไปหน้า
สิไปซีดเบ็ดก็สิไปยามตรง
ซื้อหน้าเอาหมู่ว่านนี่ได้หลายบ่ป่า
ได้หลายอยู่เดะ
ปาดคือว่า
เฮ็ดปลาแดกแหน่เฮ็ด
อืม
บ่ได้เก็บไว้ถ้ากินดอกเพราะว่าปลามันได้คุมื้อเนาะ
อืม อืม
เราก็เลยเฮ็ดปลาแดก
มันหลาย
แม่นค่ะแม่ช่วงนี้ปลาหลาย
เอาบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้อยู่นี่เขาเจ้าบ่ได้ไปย่อสะดุ้งบ่อยู่ทางนี้
ญ้อก็นาไผนามันที่ไผที่มันแม่นผู้ไปอ่างก็
บ่
อืม
มี
โอ้เอาอยู่หน้านี่ไปเอาตรงอย่างเดียวอ่ะแล้วไปซิดเบ็ดเอาน้ำบ่หลากบ่น้ำบ่ท่วมบ่
ปีนี้ปลาหลายดิแม่ ปีนี้ปลา
ท
คือจะเด้อ่
วมไปเบิดลาดไปเบิดทางไปนาจักสิยังบ่นั่งเพราะว่าเมื่อวานมันเหลืออยู่เปียงเดียว
อืม อืม
เอา
อืมอืม
มันหักลงมันเบิดจัก
สิไปได้บ่ล่ะแม่
อืม
ถ้าไปบ่ได้ก็สิกลับ
อืม
อย่าไปเด้อ
คืนมากลับคืนมา
ป่าหลายเนาะปีนี้เนาะ
ค่ะ
แม่นปลาหลาย
โอ้ป่าหลายพี่น้องผ่านมาเขาเจ้า
เพราะว่าฝนมันตกตลอดมันบ่ขาดช่วงเดะ
อืม อืม
แม่นจ้ะ
ซุปีฝนมันจะขาดช่วงเวลาเราดำนาแล้ว
ผมมาจะแวะไทยเขาเจ้าเบิงอยู่เขาเจ้ายกได้ที่ละเป็นกรอบแม่ป่าผากผากผากอยู่
หือ คือบ่ถ่ายแหน่
ชวดชวดอยู่พี่น้องเสียดายลืมไทยให้เบิง
แม่น
นะครับบรรยากาศบ้านเฮา
แม่น
หนานี่เขาเจ้ายกย่อยกสะดุ้งน้ำหลาก
แม่น
เอาแคปหน้าจอนะครับเลขมีที่มานะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับผม
อืม
จากพิษณุโลก2112นะครับ
แม่น
เอางวดนี้ถ้าเขาจังว่ากันเพราะว่าเพิ่นก็หลุดมา2งวดนะครับ
แม่น
เขาแล้วเดินดีแล้วพี่น้องถ้างวดนี้เขาเพิ่นจะว่างแค่4คู่เท่านั้น
แม่น
พี่น้องเพิ่นเด่นมาให้ผู้ใดมักหน่อยคู่กะ5 6 7 6 7 8ได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งผู้ใดมักเลขวิ่งเพิ่นกะ5กับ7เนาะครับ
แม่น
กับตัวด้วยพี่น้องคันว่าหลายตัวก็เอาแต่ตัวเด่นเนาะครับหรือไปเทียบเบิ่งว่ามันเด่นตัวใดเฮามักตัวใด
หรือมีที่ชอบหรือมีตัวติดของพิษโลก
อ่า อ่า
ถึงมีเลขที่มาของ FC ก็มาติด5กับ 7ได้
อ่า ครับเอาแคปหน้าจอพี่น้องวิ่ง5กับ7บนล่าง5 6 5 7 5 2 7 6 7 8 7 3 7 9นะครับกันกับตัวไว้น้ำด้วยพี่น้องเพราะงวดที่แล้วมาตกกลับ ขอบคุณแม่สินและก็ขอบคุณ
แม่น อ่ะ
จากพิษณุโลกนะครับเนาะครับ
แม่นเพิ่นให้เลขมาเนาะ
ขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เพิ่นให้แนวทางมา ค่ะ